ที่วันนี้วันที่เท่าไรวันนี้ วันนี้วันที่ยี่สิบวันที่ยี่สิบหกเดี๋ยวพี่อ้อยหันหน้ามานี่ ยี่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าได้นำคณะสัตยาญาติโยมพระเจ้าประสงค์ โยมพี่อ้อยโยมทายกสากลโยมทายก โยมทายกกวงดำขุนทศ ได้มาเดินสกายวอล์กสกายวอล์กที่ไหนเนี่ยเชียงคานใช่ไหม อ่าเชียงคานจังหวัดเลยที่ท่านเห็นอยู่นู้นก็เป็นเป็นหมอกนะเป็นหมอกหมอกขึ้นจากแม่น้ำโขง อ่าหมอกขึ้นจากแม่น้ำโขงซึ่งก็เป็นบรรยากาศที่ โอ้โหเป็นแหม สุดยอดเลยนะ <laughs> ได้ไม่เห็นหมอกตอนเช้าเช้านี่ มองไม่เห็นนะมองไม่เห็นฝั่งมองไม่เห็นแม่น้ำโขงไม่เห็นน้ำแม่น้ำแม่น้ำโขงเลยเห็นแต่หมอกลอยเต็มเลย อ่าอันนี้ก็โยมอภิชัยเป็นภาคสกุล ภาษาโรดภาษาโรดมาภาษาโรดมา แล้วก็โยมมาโยมโยมจรวนมาโยมจรวนมา นนภาษาโรดกับโยมจรวนมาหลวงพี่เทียมเดินมาหลวงพี่เทียมเดินมายังไม่ได้พาไปเขาเลย อ่ามาดูเนี่ยมาดูหมอกมาดูหมอกทะเลหมอกหลวงพี่ อันนี้ก็เป็นพระใหญ่ นะพระองค์ใหญ่พระพุทธนิรมินทรมงคลลีลาลีลา ลีลาอะไรลีลาทวิน อ่าทราช อ่าทราชเนาะโอ้ อันนี้ก็เป็นโยมจรูนมุ่งสอนกลางได้มาชมทะเลหมอกสกายวอล์กเชียงคาน อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยแล้วก็เป็นติดกับริมแม่น้ำโขง นะอย่าอ่า <laughs> อ่าอันนี้ก็เป็นสภาพสภาพที่เห็นได้ชัดเลย แล้วก็ภาษาโรดก็เป็นมือกล้องมือวิดีโอ อืม มือกล้องมือวิดีโอชัดแจ๋วเลย อันนี้ก็ความสูงก็คงจะมากเนอะ เห็นหรือยังชัดยัง เนี่ยถ่ายหมอกแล้วพี่เทียมนี่เห็นไหมเห็นหมอกไหมเนี่ยโอ้โหเนี่ยอยู่กับหมอกนั่นเลยแหละ
สิหมอกไหม
นู่นน่ะหมอกเห็นไหมนู่นขาวกู้เห็นไหมนั่นน่ะ <laughs> ยังเห็นหมอกอีกเนี่ย เออทะเลหมอกแล้วพี่เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
กระโดดลงไปได้ดิ
อันนี้ลึกนะครับพี่นี่กี่เมตรเนี่ยข้างล่างเนี่ยจากข้างล่างเนี่ยไปนี่ อันนี้ก็เป็นแผ่นกระจกใส มองข้างล่างจะเป็นอย่างเงี้ยเออเป็นกระจกใส ก็เป็นทางเดินอ่า ระวังลื่นล้มหลวงพี่ระวังลื่นล้มนะครับซึ่งวันนี้หมอกลงจัดมองไม่เห็นข้างล่างปกติก็สูงนะครับสูงมากเลย ค่อยๆเดินครับค่อยๆเดินหลวงพี่มันเป็นกระจกครับกระจก ใช่ใช่ใช่ เขามีรางยองรางยองอีกรางครับ อ่าเขามียางรองยางรองอ่า อ่าใช่ อ่าครับครับเพราะว่ามันลื่นไงมันไอมันก็ป้องกันหลายอย่างอยู่ อ้าวภาพนี้สวยภาษาโลดเนี่ยภาพนี้สวยมากเลยเนี่ย เอออ่าอ่า
แล้วมันกระจกเป็นที่
เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
ที่เขาเต้าจีแบบนี้มันนู่นเขาก็ทำอยู่ในในน้ำ
เออ
เมืองไอ้ดูไบ
อ่า
อยู่ในน้ำดูปลาดูอะไรดูปลาดูอะไรเลย
อ่า โอ้ยโยมมามาเริ่มมามามากแล้วโยมนะ
ปลาเกี่ยวมั้ง ดูสัตว์ในน้ำ เมืองดูไบก็จะเขาสั่ง
เมืองดูไบก็ก็สูงกันนี่
สูงกันเลยแต่ว่ามันสูงเออสูงกว่าบ้านเองไหมแต่ว่า
อืม
เขาลงไปในน้ำนะ
โอ้ไปในน้ำเลยเนี่ย
กระจกอย่างนี้แต่เขาลงไปในน้ำอัดน้ำ คนแล้วดูป่าดูอะไรแต่ผมไม่ได้เข้าไป้หรอก
โอ โอ้โอ้โอ้
เขาว่าเฉย
อาจารย์แอบกล้อง มาให้น้องคนถ่ายรูป
ถ่ายแล้ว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 นี่เห็นแล้ว
ให้เจ้าภาพนี่นี่ถ่ายกับอาจารย์นี่
อ่าถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ลูกอาจารย์นี่
อ่าตรงนี้เลยโยมกวง โยมกวงเห็นยังอ่ะหันหน้าหันหน้าไปทางคน เห็นยังโยมปุโยมกลโยมกลเห็นยัง โยมกลเห็นแล้วเห็นแล้ว